สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้เบลก็มี trick ดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย ซึ่ง trick ดีๆที่เบลจะนำมาฝากวันนี้ก็คือ เป็นวิธีการส่งไฟล์นะ คือหลายๆ คนคงจะเจอปัญหาใช่ไหมคือส่งไฟล์ไม่ได้คือไฟล์มันใหญ่เกิน เราจะส่งทาง Facebook TikTok หรือว่า YouTube เนี่ยเราก็ส่งไม่ได้นะ ส่งทางไลน์เราก็ส่งไม่ได้ ส่งจะเป็นบลูทูธก็ใหญ่เกินบีบอัดไฟล์ไม่อยากบีบอัดไฟล์กลัวไฟล์เสียเนาะเบลก็มีวิธีมาส่งนะคะ ซึ่ง วิธีนี้เบลก็สรรหาแล้วก็คือได้ลองใช้มากับตัวนะ ซึ่งเบลเองเบลก็ทำคอนเทนต์อยู่บางทีเบลก็จะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งทำแล้วก็ส่งเข้าหาอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็บางทีก็คือเครื่องหนึ่งที่เบลใช้บางทีอาจจะเป็นAndroid เนี้ย Android จะส่งหา iOS มันก็ลำบากเนาะเบลก็มี trick ดีๆ มาบอกค่ะทุกคนซึ่งก็ trick ดีๆ ที่จะบอกก็คือเป็นแอปตัวนี้ค่ะแอปตัวนี้ที่เบลขึ้นให้อยู่ข้างบนนี้ทุกคนเป็นแอปตัวนี้คือให้ทุกคนขั้นแรกนะให้ทุกคนทำการโหลดทั้ง 2 เครื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS ให้ทุกคนโหลดทั้ง 2 เครื่องเลยนะคือโดยส่วนแล้วคือเบลเข้าใจนะคือบางคนมันก็ชอบไม่เหมือนกันนะบางคนเขาก็ชอบใช้ Android บางคนก็ชอบใช้ iOS ส่วนตัวเบลเบลก็คือใช้ทั้ง 2 ระบบเนาะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS เบลใช้ทั้ง 2 ระบบนะคะ ก็คือเครื่องนึงก็จะเป็นซิมไทยเนาะอีกเครื่องนึงก็จะเป็นซิมเกาหลีเบลก็เลยใช้ทั้งสองเครื่องคือบางทีเครื่องนี้แบตหมดเครื่องนี้โหลดลงไม่ได้เงี้ยโหลดแอปอันนึงไม่ได้เบลก็จะใช้เครื่องนึงอัดวิดีโอแล้วก็จะถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือบางทีเวลามันจะส่งหากันมันก็จะส่งลำบากเบลก็เลยแบบ ไปค้นหาจนมาเจอ แอปตัวนี้ค่ะทุกคนซึ่งเบลเองเบลก็ลองใช้มา 3-4 วันแล้วนะก็คือเคยส่งไฟล์สูงสุดครั้งหนึ่งก็คือ15 นาทีไฟล์สูงสุดนะคะทุกคนที่เบลเคยส่งดูให้ทุกคนลองไปส่งดูนะคือเบลเคยส่งแค่สูงสุด 15 นาทีนะยังไม่ถึง 30 นาทีเบลยังไม่เคยลองส่งนะเดี๋ยวถ้าทุกคนอยากลองก็ลองดูได้นะละค่ะเดี๋ยวเราคุยกันมาเยอะนะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวแอปกันดีกว่าค่ะทุกคนโหลดแอปลงมาเรียบร้อยใช่ไหม มันต้องเบลต้องใช้ 2เครื่องนะคะทุกคนในการ ทำในการส่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเบลจะใช้ Android อีกเครื่องหนึ่งก็คือต้องแบบมันต้องใช้ 2 เครื่อง ก็คือให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดแอปตัวนี้ขึ้นมานะพอทุกคนโหลดมาเสร็จแล้ว ทุกคนก็จะเจอมาหน้านี้ใช่ไหมให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลย พอทุกคนคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนก็จะเห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ให้ทุกคนสังเกตตรงช่องตรง iPhone นะคะทุกคนว่าตรงนี้เบลก็จะส่งไฟล์จาก iPhone ไปหา Samsung เนาะเบลก็เข้ามาที่แอปเลยค่ะ พอเข้ามาที่แอปปุ๊บเบลก็จะคลิกไปตรงที่ข้างบนทุกคนสังเกตตรงวิดีโอนะคะเบลจะเลือกเป็นวิดีโอแรกเนาะเบลก็จะทำการติ๊กถูกค่ะ ติ๊กถูกมันก็จะขึ้นว่า send เนาะ ทุกคนก็จะเห็นว่า เบลได้ทำการเลือกเป็นแล้วก็จะ send ทุกคนจะเห็นเป็น send ส่งข้างล่างนะ เสร็จแล้วให้ทุกคนมาดูที่ Samsung ค่ะ Samsung ให้ทุกคนกดคำว่า Receive นะ ข้างล่างข้างล่างใกล้ๆใกล้ๆ send นะคะ ให้ส่งคำว่า Receive แล้วทุกคนไปดูตรง iPhone นะ ทุกคนก็จะเห็นเป็นรหัส ให้ทุกคนพิมพ์รหัสที่ช่อง Samsung ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วพอพิมพ์เสร็จให้ทุกคนกด Receive นะคะ เขาก็จะทำการส่งไฟล์จาก iPhone ไปหา Samsung ในตัวนี้เบลขออนุญาตตัดเป็นในการรับส่งแบบให้เสร็จเลยนะทุกคน เพราะว่าไฟล์มันจะใหญ่พอควรอยู่ ก็เวลาส่งก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรเนาะ เบลก็จะขออนุญาตตัดให้มันสั้นๆลงนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้ iPhone ก็ได้ส่งข้อมูลไปหา Samsung แล้วนะคะ ผ่านตัวนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าส่งสำเร็จนะคะให้ทุกคนไปเช็คดูเอาที่หน้าแกลเลอรี่นะคะทุกคนทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าไฟล์ตัวที่เบลเลือกส่งจาก iPhone เข้ามาที่ Samsung แล้วค่ะ
มันมาอยู่เราจะส่งจาก iPhone ไปหา Android เราก็ไปเช็คตรงที่แกลเลอรี่ของAndroid นะคะทุกคนคือให้ทุกคนลองไปเลือกดูเบลก็ทำวิธีนี้มาก็ถือว่าได้ผลอยู่นะทุกคน เพราะว่าบางทีมันก็ต้องใช้ทั้งสองเครื่องอะนะคือเครื่องนึงอาจจะไม่ว่างเงี้ยเครื่องนึงแบบคืออาจจะใช้อัดอีกเครื่องนึงอาจจะใช้แบบเป็นทำการอัดวิดีโอถือทำอีกอันนึงก็คือถือบางทีมันก็ต้องทำบางทีเราก็ต้องมีทั้งสองเครื่องนะคนเรามันจำเป็นเนาะละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เบลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ EP นี้บ๊ายบาย อย่าลืมลองไปโหลดเล่นดูกันนะคะ